โครงการพัฒนาคนพัฒนาชาติ สนับสนุนโดยธนาคาร Kiatnakin มั่นคงตลอดมาก้าวหน้าตลอดไป
ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เด็กๆจำนวนหนึ่งต้องพลัดตกจากระบบการศึกษา คือการขาดทุนทรัพย์ การให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีและมีความประพฤติดี เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยเติมเต็มความขาดพร่องให้แก่เด็กๆกลุ่มนี้ได้ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ธนาคาร Kiatnakin ร่วมกับมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา สนับสนุนเด็กด้อยโอกาสให้ได้เรียนต่อในระดับประถมและมัธยมศึกษา ถึงปีละกว่า 300 ทุน
การให้ทุนการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นฐานของการสร้างคน เราคัดเลือกเด็ก ที่มีความสามารถ แล้วการให้ทุนการศึกษานั้นต้องต่อเนื่องจนกระทั่งเขา เรียนสำเร็จ
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่เราได้รับทุน แล้วก็ดีใจมาก
หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากค่ะ เพราะว่าทุนนี้เป็นทุนที่ใช้สำหรับในการเรียนต่อของหนูค่ะ
กิจกรรมทางด้านการศึกษาไม่ได้มีเพียงการให้ทุนเรียนต่อเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาในด้านอื่นๆ อาทิ สนับสนุนงบประมาณสร้างอาคารเรียน สร้างห้องประชุมพร้อมอุปกรณ์โสตทัศนศึกษา รวมถึงกิจกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในโครงการพัฒนาคนพัฒนาชาติกับ Kiatnakin